เจาะหุ้น MAGURO ipo ปลาดิบพรีเมียม ผมวินหวังนะครับนี่คือรายการมีเป็นล้านเลยหรือพี่ Right Now นะครับอัปเดตทุกสถานการณ์การลงทุนที่ส่งผลกับเงินในกระเป๋าของคุณครับผมและสำหรับในวันนี้นะครับผมอยากจะมานำเสนอหุ้น ipo หุ้นหนึ่งครับที่คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีนะครับถ้าเกิดเป็นสายเที่ยวห้างโดยเฉพาะสายกินอาหารญี่ปุ่นแบบนี้นะนั่นก็คือหุ้นของ MAGURO กรุ๊ปนั่นเองครับผม MAGURO กรุ๊ปนะครับเอาง่ายๆนะครับก็คือร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับร้านปลาดิบเหมือนที่เราเจอกันทุกวันทุกวี่ทุกวันนะครับทั้ง fuji ทั้ง zen เนี่ยแต่ในณวันนี้นะครับร้าน MAGURO เนี่ยก็เพิ่งมาเปิดใหม่ประมาณสักน่าจะ 5-6 ปีได้นะครับสำหรับแบรนด์ร้านนี้นะแล้วก็หุ้นตัวนี้นะครับกำลังจะเข้า ipo ภายในปีนี้เลยครับและเราเนี่ยก็สามารถจะมาเป็นเจ้าของได้นะครับทีนี้นะครับผมก็ได้เอาข้อมูลนะครับมาสรุปรวมให้เพื่อนๆได้มาทดสอบดูกันนะครับว่าเราสนใจหุ้นตัวนี้มีความเข้าใจในหุ้นตัวนี้มากมายแค่ไหนนะครับจะได้เป็นข้อตัดสินใจว่าเราจะไปทำการศึกษาต่อหรือว่าเป็นเจ้าของหุ้นตัวนี้ดีหรือเปล่านั่นเองนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับรบกวนฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe นะอันก็รู้สึกขึ้นดีเป็นผู้สนใจต่อไปนะครับฝากเป็นกำลังใจให้รายการตัวน้อยๆอยู่นะครับหากใครแลกกระจายสขอให้มีเงินมีทองไปกินมันก็ทุกอาทิตย์เลยนะครับสาธุก่อนอื่นนะครับผมจะบอกก่อนว่าข้อมูลในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมได้มาจากของ MAGURO Roadshow นะครับ ipo Roadshow นั่นเองนะซึ่งก็เป็นสรุปรวมข้อมูลต่างๆของบริษัทนะครับที่ให้กับผู้สนใจต่างๆนะครับผมสามารถไปติดตามดูแบบเต็มๆได้ในเว็บไซต์หรือว่า channel ของทางบริษัทเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับมาสรุปรวมคร่าวๆก่อนนะครับว่าบริษัทนี้คืออะไรนะครับชื่อเต็มๆก็คือบริษัท MAGURO กรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับประกอบธุรกิจอาหารระดับพรีเมียม mass นะครับภายใต้คอนเซปต์ Give More Culture โดยมีแบรนด์ MAGURO SSamthing Together แล้วก็ HITORI SHABU นะครับโดยณวันที่ 15 มีนาคม 2567 นะครับมีสาขารวมทั้งหมดทั้ง 3 แบรนด์เลยนะครับทั้งสิ้น 26 สาขานะครับโดยเฉพาะสาขาในกรุงเทพและก็ปริมณฑลนะครับผมอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมเกษตรและก็อุตสาหกรรมอาหารนะครับแล้วก็ตลาดที่เขาจะเข้าเนี่ยเป็นตลาดใหม่นะครับไม่ใช่ตลาดเซ็ตนะครับแปลว่าขนาดของหุ้นเนี่ยยังเล็กอยู่นะครับผมซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแบรนด์ทั้งหมดที่เขามีนะครับก็คืออย่างเช่น MAGURO ที่เรารู้จักกันนะครับแล้วก็ SSamthing Together อันนี้จะเป็นคล้ายๆกับปิ้งย่างเกาหลีนะครับแล้วก็ HITORI SHABU ก็จะเป็นแนวชาบูในสไตล์ญี่ปุ่นนะครับและล่าสุดเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยเขาก็เพิ่มมาอีกแบรนด์นึงครับก็คือ MAGURO Go ก็เป็นส่วนของ Delivery นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาค่อยขยายตัวแบรนด์ต่างๆต่อไปนะครับ โอเคทีนี้มาดูประวัติคร่าวๆนะครับเขาก่อตั้งเมื่อปี 2558 นะครับผู้ก่อตั้งเดิมเนี่ยมีทั้งหมด 4 คนนะครับผมเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็ร่วมก่อตั้งแบรนด์ MAGURO ขึ้นมานะครับโดยมีร้านแรกก็คือร้าน MAGURO นี่ครับโดยเขาได้คอนเซ็ปต์มาจากอาหารญี่ปุ่นของที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับที่จะมีบางแบรนด์ที่มันแบบพรีเมียมไปเลยเอาวัตถุดิบดีๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เขาจะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าลูกค้ามากินเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีถึงจะเราจะจ่ายราคาสูงนะแต่ของที่เราได้รับอะมันดูสูงกว่าราคามันดูคุ้มค่าแล้วก็เกิดความภักดีเกิดความชอบอยากจะมากินซ้ำนะครับเขาก็เลยเอาคอนเซปต์เนี้ยคอนเซปต์ Give More เนี่ยนะครับเอามาใส่ในแบรนด์ก็คือแบรนด์ MAGURO นั่นเองครับจากนั้นก็เริ่มเปิดสาขาแรกนะครับโดยส่วนกลยุทธ์ของเขาเนี่ยมันจะคล้ายๆกับป่าล้อมเมืองในบริเวณเขตรอบกรุงเทพครับโดยเขาจะเปิดกับร้านรอบๆกรุงเทพก่อนแล้วก็ค่อยๆขยายเข้ามาในตัวเมืองนะครับซึ่งสาขาแรกในตัวเมืองกรุงเทพที่เขาเปิดก็จะเป็นสาขาของที่เมกาบางนานะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เปิดขยายแบรนด์เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับในปี 2562 เนี่ยเขาว่าเปิดในแบรนด์ CBD ก็คือในเขตกรุงเทพด้านในนั่นเองนะครับผมขึ้นเป็นสาขาที่ 8 ครับ ส่วน 63 มันที่เป็นโควิดเนี่ยเขาก็ทำเป็น MAGURO Go นะครับเปิดช่องทาง Delivery นะครับผมจากนั้นในปี 64 เนี่ยเขาก็เริ่มเอาเทรนด์ของอาหารเกาหลีเนี่ยเข้ามาในแบรนด์เพิ่มขึ้นครับก็เปิดเป็นแบรนด์ SSamthing Together คือแบรนด์ปิ้งย่างเกาหลีนั่นเองครับแล้วก็ส่วนล่าสุดเนี่ยปี 65 นะครับก็เปิดอีกแบรนด์นึงมาคือแบรนด์HITORI SHABU ครับจะเป็นเน้นคอนเซ็ปต์ประมาณแบบ เหมือนชาบูสำหรับนั่งกินคนเดียวเงี้ยครับก็จะมีราคาที่ค่อนข้างพรีเมียมนิดนึงนะครับผมส่วนปี 66 เนี่ยเขาก็เริ่มดำเนินเรื่องเข้าทำการเข้าเทรดในตลาดใหม่นะครับผมซึ่งก็จะเริ่มเข้าเทรดภายในปีนี้นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับเราจะมาดูโครงสร้างผู้ถือหุ้นคร่าวๆก่อนนะครับก็ตั้งแต่ก่อน IPO กับหลัง IPO นะผู้ก่อตั้งทั้ง 4 คนเนี่ยถือหุ้นแล้วก็ถือสัดส่วนเท่าเดิมไม่ได้มีการขายออกนะครับแต่ว่าจะมีเจ้าหนึ่งที่ทำการขายออกก็จะเป็นบริษัทที่ผ่านการถือหุ้นครับเป็นบริษัทที่เน้นในการถือหุ้นบริษัทนี้มีชื่อว่า Holistic Impact PTE Limited นะครับผมซึ่งหลังจาก IPO เนี่ยบริษัทตัวนี้ก็จะมีการขายมาบางส่วนนะครับแต่ก็ยังถืออยู่ในสัดส่วน 13% นะครับรวมหุ้นของที่ IPO ใหม่แล้วนะครับผมแล้วก็รวมถึงการเพิ่มจำนวนหุ้นจากการ IPO ด้วยนั่นเองนะครับที่เป็นโครงสร้างคร่าวๆนะครับก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงข้อสังเกตหนึ่งครับที่มีผู้บริหารกลุ่มของผู้บริหารส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่ผู้ก่อตั้งนะแต่ก็เป็นบริษัทที่เน้นการถือหุ้นนั่นแหละก็มีการขายออกมาบางส่วนคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเกิดจากการทำกำไรหรือว่าลดสัดส่วนนั่นเองนะครับผมทีนี้ก็ต้องมาดูต่อไปนะครับ จากนั้นมาดูการให้บริการคร่าวๆนะครับรูปแบบนะครับรายได้ของ MAGURO เนี่ยก็จะมี 2 ประเภทครับก็คือธุรกิจร้านอาหารแล้วก็ธุรกิจการรับจัดเลี้ยงนอกสถานที่นะครับมาดูแบบแรกก่อนนะครับธุรกิจร้านอาหารเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 แบรนด์นะครับณตอนนี้แบรนด์แรกเขาเลยก็คือ MAGURO นะครับผมเปิดเมื่อปี 2558 นะครับสาขาทั้งหมดณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 14 ร้านนะครับตรงนี้ทางผู้บริหารเขาบอกว่า MAGURO เนี่ยจะไม่เน้นเปิดทีเดียวเยอะๆครับจะอาจจะปีละ 1 สาขาหรือ 2 สาขาเพราะว่าต้องการควบคุมคุณภาพนะครับทั้งนี้ก็เพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะเขาเจาะในกลุ่มของ premium mass ด้วยครับคือได้มีราคาสูงนะคือแบรนด์ MAGURO เนี่ยมีราคาสูงกว่าพวก fuji พวกเฟนที่เรารู้จักนะครับแต่ว่าของก็จะพรีเมียมกว่าเนี่ยทำให้ก็ต้องมีการควบคุมประมาณนึงครับสำหรับกลุ่มลูกค้าวัยอายุเนี่ยก็จะอยู่ที่ 36-45 ปีก็จะเป็นช่วงวัยทำงานนะครับยอดค่าใช้จ่ายก็ประมาณ750ขึ้นไปนะครับผมซึ่งตัวแบรนด์ MAGURO เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าข้อได้เปรียบของเขาก็คือมันใช้พื้นที่ไม่ได้เยอะครับอย่าง MK fuji zen เนี่ยก็ใช้พื้นที่ประมาณนึงแต่ว่าตัว margin ตัวราคาขายของเขาเนี่ยในเมื่อเขามีความเป็น premium mass ครับทำให้รายได้ต่อหนึ่งหัวของลูกค้าที่มากินเนี่ยสูงกว่าแบรนด์ทั่วๆไปในแบรนด์ระดับกลางนั่นเองครับทำให้อาจจะมีอัตรากำไรที่สูงกว่านั่นเองครับ ตัวต่อไปก็คือแบรนด์ของ SSamthing Together ครับก็จะเป็นแบรนด์ประมาณปิ้งย่างเกาหลีนะครับเปิดเมื่อปี 64 นี่แหละแล้วก็จำนวนสาขาอยู่ที่ 6 สาขานะครับแบรนด์นี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม target ของลูกค้าเนี่ยที่อายุต่ำลงมาหน่อยครับก็คือ26ถึง35 ปีก็เป็นกลุ่ม first jobber นะครับทั้งนี้เป็นการแตกแบรนด์เพราะว่าเขาต้องการจะขยายกลุ่มลูกค้ามากขึ้นครับแต่ว่ากลุ่มตรงนี้นะครับก็ ถือว่ามีการเติบโตที่ค่อนข้างเร็วนะครับในปี 64 เนี่ยจนมาถึงปี 67 3 ปีแล้วก็เพิ่มมา 6 สาขาก็เทียบเท่ากับครึ่งหนึ่งของ MAGURO แล้วนะครับผมส่วนตัวล่าสุดในปี 65 ก็เพิ่มเป็นแบรนด์ของ HITORI SHABU ครับอันนี้เขาเอาเทรนด์ในการกินบุฟเฟ่การกินชาบูคนเดียวของญี่ปุ่นน่ะก็ในร้านอาจจะเป็นคอนเซปต์กลับมานั่งกินคนเดียวครับแล้วก็มีหม้อของเราคนเดียวเลยแล้วก็วัตถุดิบเนี่ยก็จะเป็นค่อนข้างพรีเมียมนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ใกล้เคียงกับของ MAGURO นะครับก็คือ 36 ปีถึง 45 ปีนะครับรายได้ค่าใช้จ่ายต่อบิลเนี่ยก็จะประมาณ950 บาท 850 บาทประมาณนี้นะครับแล้วก็ผู้บริหารเขาบอกว่า 2 แบรนด์หลังที่เปิดนะครับ SSamthing Together กับ HITORI SHABU เนี่ยมีอัตรากำไรเนี่ยสูงกว่าของ MAGURO นะครับก็เป็นข้อน่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าแบรนด์ใหม่เนี่ยมีอัตรากำไรดีกว่าแบรนด์เก่าที่เขาทำอีกนะแปลว่ามีการเติบโตที่รวดเร็วแล้วก็ค่อนข้างมีคุณภาพมีประสิทธิภาพนะครับผม ต่อมาครับมาดูที่ธุรกิจจัดเลี้ยงนอกสถานที่นะครับก็จะมีรับงานอีเวนต์ทั่วไปนะครับแล้วก็ส่วนล่าสุดเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยเขาก็เปิดเป็น MAGURO Go นะครับผมก็เป็นแบรนด์ service เช่นกันนะครับอันนี้ขอแนบก่อนนะครับว่าไอ้ตัวแบรนด์ SSamthing Together ครับที่เป็นหมูย่างเกาหลีเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเขาเริ่มจากการ test จากระบบ Delivery ก่อนนะแล้วก็ค่อยมาเปิดเป็นแบรนด์เป็นร้านของตัวเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นการทดสอบก่อนที่จะมาใช้จริงนะครับก็เป็นการดำเนินการแผนที่รอบคอบจากฝั่งผู้บริหารนะครับ จากนั้นครับมาดูกลยุทธ์การเติบโตนะครับอันดับแรกก็เลยก็แน่นอนครับว่าการขยายสาขาแล้วก็ช่องทางการให้บริการเชิงกลยุทธ์นะครับอย่างที่บอกครับกลยุทธ์เขาเนี่ยจะเน้นในการป่าล้อมเมืองตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแล้วก็ค่อยเจาะเข้ามาในตัวเมืองกรุงเทพนะครับผมซึ่งจากการผ่านทางพิสูจน์ที่ผ่านมาเนี่ยไอ้3ปีล่าสุดเนี่ยก็เขาก็มีสาขาที่เติบโตเพิ่มขึ้นแล้วก็มีอัตรากำไรที่ดีขึ้นเพราะกับรายได้มากขึ้นก็แสดงว่ากลยุทธ์ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะได้ผลนั่นเองนะครับผมในการเจาะกลุ่มของ premium mass นะครับซึ่งก็บอกตรงๆว่ากลุ่มนี้กับร้านนี้นะครับไอ้ร้านที่มันเป็น chain ที่มีสาขาเยอะๆเนี่ยยังมีไม่มากนะครับเทียบกับระดับกลางข้อระดับกลางแล้วก็จะรู้จักกันอย่างเช่น zen fuji ถ้าเป็นแนวชาบูก็จะมีชาบูชิซูกิชิอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับที่มีแบรนด์ค่อนข้างเยอะในระดับกลางแต่ว่าระดับ premium mass เนี่ยถือว่าตัวจริงๆอ่ะตัวร้านแบรนด์อ่ะมันเยอะนะแต่ว่าแบรนด์ที่มันเป็นแฟรนไชส์ที่มีหลายๆสาขาเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยยังถือว่าไม่เยอะครับยังมีช่องว่างในการเจาะตลาดอยู่นะครับผมอย่างที่2นะครับคือเน้นในเรื่องของการวิจัยแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ตามปรัชญา Give More นะครับก็เป็นคอนเซปต์เดิมตั้งแต่ตั้งต้นของบริษัทนะครับผมว่า ต้องการจะตอบสนองลูกค้ามากกว่าค่าใช้จ่ายที่เขาจ่ายออกไปก็สังเกตได้ว่าจากอีก2แบรนด์หลังที่เขาเปิดขึ้นมาเนี่ยหมูเกาหลีนะครับ SSamthing Together แล้วก็แบรนด์ของ HITORI SHABU เนี่ยก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จเป็นไปได้ด้วยดีครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็เน้นนะครับว่าในทีมของ R&D ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างขยันทำงานแล้วก็ทำงานผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมอย่างที่3ก็คือการมอบประสบการณ์ให้กับลูกค้าที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยข้อนี้สำคัญมากสำหรับแบรนด์ MAGURO ครับเพราะว่าแบรนด์ของเขาเนี่ยเจาะในกลุ่ม premium mass นะครับแสดงว่าอาหารอร่อยอย่างเดียวนะก็อาจจะไม่เพียงพอนะครับก็รวมทั้งคุณภาพแล้วก็บรรยากาศของการบริการนะครับการลูกค้านะครับผมแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าไอ้ประสบการณ์การให้บริการลูกค้าเนี่ยของเขาเนี่ยก็ถือว่าขึ้นชื่อนะครับผมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยในปีล่าสุดเนี่ยลูกค้าที่เป็นสมาชิกของเขาเนี่ยเป็นรายได้เกือบ 50% ของเขาเลยนะครับแสดงว่าแบรนด์ต่างๆของเขาเนี่ยทำให้ ลูกค้าเนี่ยกลับมากินซ้ำเนี่ยอัตราค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะในปีล่าสุดนี้นะครับแล้วก็อันดับที่4ก็คือการหาโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆเพื่อการเติบโตเขาก็จะเปิดแบรนด์เพิ่มขึ้นครับนอกจาก3แบรนด์ที่มีอยู่นะครับเขาก็บอกว่าหลัง ipo เนี่ยเขาก็จะเปิดเพิ่มมาอีก1แบรนด์นะครับผมก็ถือว่าเป็นการเติบโตของทางฝั่ง MAGURO นั่นเองครับผมอันนี้ก็เป็น4กลยุทธ์นะครับ ต่อไปครับมาดูช่องทางการจำหน่ายในทางกลยุทธ์ของเขานะครับก็อย่างที่บอกครับว่าเขาเน้นทางด้านป่าล้อมเมืองแล้วก็ค่อยๆเปิดเข้าไปในตัวเมืองนะครับจนล่าสุดเนี่ยครับเขาก็จะมีทั้งในแบบของ shopping mall นะครับแล้วก็ community mall แล้วก็ stand alone แล้วก็ specialty mall นะครับผมซึ่งต้องบอกว่าทาง specialty mall เนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มแรกๆครับที่เขาไปเปิดตัวร้านนะครับก็จะเป็นร้านนี้แล้วก็ค่อยๆขยับเข้ามาในตัวห้างขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆภายในทาง community mall เพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลังจากการยอมรับจากทางลูกค้าแล้วนะครับผมซึ่งเขาต้องบอกว่าช่วงแรกๆที่เขาเปิดรอบนอกตัวเมืองนะครับปรากฏว่ามีลูกค้าเนี่ยขับเข้ามาจากในตัวเมืองเนี่ยมากินด้านนอกเดินทางไกลนั่นแหละมากินเยอะมากเลยครับจากนั้นเนี่ยเขาว่าตอบสนองครับ feedback เนี่ยก็ค่อยๆเปิดขึ้นมาเข้าไปในตัวเมืองเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยนะครับทางของ CBD area ก็คือทางกรุงเทพหัวเมืองด้านในเนี่ยคิดเป็นทั้งหมด27ร้อยละ 27% ของสาขาทั้งหมดนะครับก็จะมี MAGURO 3 สาขา SSamthing Together 1 สาขาแล้วก็ HITORI SHABU 3 สาขานะครับแล้วก็ส่วนต่อมาก็คือ Bangkok Metropolitan 19 สาขานะครับก็คือส่วนของกรุงเทพรอบนอกนะครับก็จะเป็น MAGURO 11 สาขา SSamthing Together 5 สาขาแล้วก็ HITORI SHABU 3 สาขานั่นเองครับคิดเป็น 73% ของจำนวนสาขาทั้งหมดที่เขามีนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต้องบอกกันว่าด้วยอัตราส่วนกำไรที่ค่อนข้างสูงครับทำให้เขาบอกว่าเขาค่อนข้างคุ้มครับเพราะว่า ในการที่จ่ายค่าเช่าเท่ากันกับร้านอื่นๆเนี่ยแต่ว่าอัตรากำไรอัตรารายได้ที่เขาได้มาเนี่ยสูงกว่าร้านในระดับกลางนั่นเองนะครับ โอเคนะจากนั้นเขาก็เน้นครับบอกว่า R&D เนี่ยเขาก็ทำการวิจัยอย่างต่อเนื่องครับจากทางเทศกาลต่างๆเนี่ยเขาก็มีการจัดโปรโมชั่นคริสต์มาสปีใหม่วาเลนไทน์นะครับแล้วก็ออกเมนูใหม่ๆเพิ่มขึ้นแล้วก็พัฒนาแบรนด์ใหม่ๆที่ได้รับ feedback ที่ดีจากผู้บริโภคนั่นเองนะครับแล้วก็เขาจะมีงบการใช้จ่ายในการ R&D เนี่ยทุกปีเลยนะครับผมสังเกตนะว่ามันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับปี 64เนี่ยประมาณ 3.14 นะครับก็เพิ่มเป็น 3.19 นะครับ 3.95 จนล่าสุดเนี่ยเป็น 4.58 แล้วนะครับก็ผมคิดว่านะน่าจะเป็นเพราะว่าเขาเปิดแบรนด์ใหม่นี่นะครับเขาก็ต้องวิจัยแบบใช้งบตรงนี้ในการเปิดร้านแบรนด์ใหม่จากทาง MAGURO Group นะครับผม ต่อมาก็จะเน้นเรื่อง branding digital marketing ครับเขาบอกว่านะครับทางแบรนด์ของ MAGURO เนี่ยตั้งแต่ปี 2558 แล้วครับว่าเขาบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยช่องทางของ Facebook เนี่ยก็ยังไม่มีแบรนด์ไหนที่ marketing เป็นพิเศษนะครับเขาก็จะมาเน้นช่องทางเนี้ยตั้งแต่แรกเลยนะครับผมแล้วก็ตามเทรนด์มาตลอดนะทั้ง Instagram จนมาถึง TikTok นะครับเขาก็มีผู้ติดตามในระดับที่หมื่น up หมดทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมแล้วก็เขาบอกว่าตัวร้านเขาเนี่ยจริงๆมันก็ไฮนะอย่างเช่นดูในรูปนะครับว่าพี่บูมทาริสเนี่ยจากช่องบูมทาริสนะครับอันนี้เขามารีวิวเองนะครับซึ่งเขาไม่ได้เชิญนะครับทางบริษัทไม่ได้เชิญแต่ว่าพี่บูมเนี่ยเขามากินแล้วก็มารีวิวให้เองนะครับผมก็ถือว่าร้านของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นกระแสอยู่พอสมควรนะครับผม จากนั้นครับมาดูส่วนของลูกค้าสัมพันธ์ Membership ครับอันนี้ครับดูจากตามตารางนะครับเขาก็บอกเลยว่า ลูกค้าของเขาเนี่ยมีการมากินซ้ำเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับโดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยเป็นสัดส่วนถึง 54.36% เลยนะครับแปลว่าเกือบเกินครึ่งอ่ะเกินครึ่งปิ่มๆมาประมาณนึงนะครับก็เป็นลูกค้าประจำเป็นลูกค้าสมาชิกของเขานะครับผมก็แสดงว่ารสชาตินั้นจะถูกอกถูกปากในกลุ่ม target เขาครับทำให้เกิดการกินซ้ำเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็รายได้เนี่ยก็เติบโตมาโดยตลอด 3 ปีรวดเลยนะครับรวมถึงเปอร์เซ็นต์ของรายได้จากสมาชิกเนี่ยก็เติบโตในระดับที่เยี่ยมยอดเช่นกันนะครับแล้วก็เขาบอกว่าเขาจะมีการกิจกรรมสุดพิเศษร่วมกับสมาชิกนะครับอย่างเช่น member ที่มากินร้านเขาบ่อยๆเนี่ยแล้วก็มียอดใช้จ่ายเนี่ยอันดับต้นๆเนี่ยเขาก็จะมาอาจจะมีเลี้ยงหนังบ้างหรือว่ามีโปรโมชั่นอะไรต่างๆเนี่ยเสริมเข้าไปบ้างอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับผม จากนั้นครับมาดูอีก 2 แบรนด์ที่เหลือครับที่เขาเปิดขึ้นมานะครับอย่างที่บอกครับว่าไอ้ตัวของ SSamthing Together เนี่ยเขาว่าเจาะเทรนด์อาหารเกาหลีนะครับก็เจาะกลุ่มอายุที่ต่ำมาหน่อยแล้วก็เริ่มจากการ Delivery ใช่ไหมครับแล้วก็จนมาเป็นแบรนด์ SSamthing Together ณตอนนี้นะครับผมแล้วก็ส่วน HITORI SHABU เนี่ยก็เพิ่งเปิดเมื่อปีที่แล้วเองนะครับก็เขาจะเน้นในด้านของแบบฉบับของญี่ปุ่นแท้ๆนะครับแบบ Specialize โดยตรงนะครับผมแล้วก็เจาะในกลุ่มลูกค้าที่ Premium Mass เช่นกันแล้วก็เน้นในทางกินคนเดียวตามเทรนด์จากประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งจริงๆ HITORI SHABU ผมบอกเลยว่าเติบโตเร็วมากครับ เพียงแค่ปีเดียวขยายไป 6 สาขาแล้วนะครับซึ่งก็ทดสอบว่าเขาก็ได้เจาะกลุ่ม target ที่ดีมีการทำการตลาดที่ดีแล้วก็มีของคุณภาพที่ดีนะครับซึ่งเอาจริงๆตั้งแต่ผมดูข้อมูลต่างๆของหุ้นนี้มานะผมคิดว่าเรื่องคุณภาพของเขาเนี่ยณตอนนี้หายห่วงเลยครับเพราะว่าเขาลูกค้าตอบรับฉบับแบบสมาชิกโลกกินซ้ำเยอะขนาดนี้ทั้ง3แบรนด์เลยนะแล้วก็มีการเติบโตที่ดีเนี่ยแสดงว่าเรื่องคุณภาพเนี่ยหายห่วงเลยครับจะเป็นห่วงก็แค่เรื่องของการแข่งขันอุตสาหกรรมอาหารนะครับซึ่งก็ต้องมีเจ้าใหม่เปิดขึ้นมาเรื่อยๆก็ต้องมีการแข่งขันการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับอันเนี้ยก็เป็นข้อหนึ่งที่เราต้องจับตาดูหุ้นตัวนี้นะครับ ต่อมาครับก็ดูของงบการเงินบ้างนะครับสัดส่วนณตอนนี้นะต่อให้รายได้เพิ่มเติมโตขึ้นมา3ปีซ้อนนะครับส่วนตัวแท่งสีแดงเนี่ยมันคือรายได้ของ MAGURO นะครับคิดเป็น 62% นะครับผมรายได้หลักเนี่ยก็มาจากแบรนด์ของ MAGURO เนี่ยนะครับที่มีทั้งหมด14สาขานะครับจากนั้นเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมาอีก2สูตรก็เป็นของ SSamthing Together แล้วก็ของ HITORI SHABU นะครับก็เพิ่มขึ้นมาในสัดส่วนที่น่าพอใจนะครับสังเกตในส่วนสีเทาเนี่ยเห็นไหมครับเทาอ่อนเนี่ยเป็นของ HITORI SHABU นี่เติบโตดีมากเลยนะเนี่ยจากปี 65 มาปี 66 เนี่ยก็ถือว่าโตค่อนข้างเร็วนะครับผมแล้วก็อีกส่วนกราฟหนึ่งนะครับก็เป็นส่วนของอัตราสาขาแล้วก็รายได้นะครับก็มีการเติบโตมาตลอดนะครับปีล่าสุดปี 66 เนี่ยมาปี 66 65 ไป 66 เนี่ยเติบโต 57% เลยนะครับทั้งจากการเปิดสาขาใหม่แล้วก็สาขาเดิมที่ same store sales growth เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผมและสาขาก็เพิ่มขึ้นมาตลอดนะครับจากทั้งการเปิดแบรนด์ใหม่แล้วก็แบรนด์ของ MAGURO เดิมนะครับผม จากนั้นครับมาดูเป็นรายแบรนด์ย่อยๆกันบ้างนะครับ MAGURO ก็เติบโตดีครับจาก 10 สาขาเป็น 11 เป็น 13ครับอย่างที่บอกครับว่าเขาจะไม่เน้นเปิดเยอะในแบรนด์ของ MAGURO ครับเพราะว่าต้องการควบคุมคุณภาพนะครับก็เติบโตมาเรื่อยๆตาม step นะครับส่วนตัวของ SSamthing Together กับ HITORI SHABU ผมอยากให้เน้นมากครับเพราะว่ามันเติบโตเร็วมากเลยเห็นปะ SSamthing Together จาก 1 ไป 4 มา 6 แล้วนะครับโดยเฉพาะ HITORI SHABU เนี่ยจาก 1 มา 6 นะครับผมก็ เติบโตแบบอลังการมากครับคือโตดีมากครับเพราะว่าแต่เดิมมันก็ต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าฐานต่ำด้วยนะครับก็เลยเติบโตดีแต่ก็ต้องยอมรับว่าเขามีการควบคุมคุณภาพแล้วก็การทำการตลาดที่ดีเช่นกันนะครับผมถึงเติบโตมาได้ดีขนาดนี้ก็ถือว่าน่าจับตามองนะครับผมในช่วงเริ่มต้นของการ growth แบบนี้นะ จากนั้นมาดูส่วนของกำไรบ้างนะครับกำไรขั้นต้นเนี่ยเขาจะอยู่ที่ 45% แล้วก็เพิ่มขึ้นตลอดครับอย่างที่บอกครับว่าช่วง 3 ปีหลังเนี่ยที่มันเป็นกราฟสวยงามแบบนี้เพราะว่าไอ้ตัวอีก2ใบเนี่ยเขาเปิด SSamthing Together กับ HITORI SHABU เนี่ยอัตรากำไรเนี่ยมาสูงกว่า MAGURO ครับเมื่อมีรายได้จากตรงนี้เข้ามาส่วนต่อของกำไรก็ดีขึ้นเช่นกันครับทีนี้ครับมาดูของค่าใช้จ่ายในการขายนะครับถือว่าเพิ่มขึ้นทั้งนี้ก็เพราะว่าเขาต้องทำการโปรโมทแบรนด์ใหม่นั่นเองครับทำให้มีงบการตลาดในส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนเพิ่มเติมขึ้นมาทำให้มันค่อนข้างสูงขึ้นครับแต่เขาก็บอกว่าในอนาคตเนี่ยต่อให้เปิดแบรนด์ใหม่ต่อไปเนี่ยเขาก็จะพยายามควบคุมในส่วนของค่าใช้จ่ายในการขายตรงนี้ไม่ให้สูงเกิน 30% นั่นเองนะครับผมจากนั้นเนี่ยก็เป็นส่วนของค่าใช้จ่ายในการบริหารก็ลดลงครับปรากฏว่าค่อนข้างดีขึ้นนั่นเองอันส่งผลให้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำให้ net profit เนี่ยสูงขึ้นเป็นที่น่าพอใจนั่นเองนะครับผม จากนั้นมาดูของส่วนงบแสดงฐานะทางการเงินบ้างนะครับหุ้นตัวนี้เนี่ยถือว่ามีหนี้สินที่ประมาณนึงเลยนะครับก็ประมาณ547จาก814ล้านนะครับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็อยู่ที่267ล้านก็ถือว่า same same นะครับไม่ได้ดีไม่ได้เด่อะไรมากนะครับตัวงบตัวนี้แต่อยากให้สังเกตอยู่ตรงที่วงจรเงินสดครับวงจรเงินสดเขาติดลบนะเป็นวงเล็บหมายถึงติดลบนะแปลว่าบริษัทเนี่ยได้รับเงินจากลูกค้ามาก่อนแล้วก็มีเวลาประมาณหนึ่งก่อนที่จะจ่ายคืนให้กับต้นทุนวัตถุดิบหรือว่าเจ้าหนี้ต่างๆครับแปลว่าบริษัทเนี่ยมีเงินคงอยู่ในบริษัทเนี่ยก่อนจะไปจ่ายวงจรเงินสดติดลบเนี่ยแต่ว่ากระแสเงินสดเนี่ยค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าสังเกตได้ว่ามันลดลงถูกไหมครับ3ปีที่ผ่านมาเนี่ยจากลบ38เป็นลบ18เป็นลบ10เนี่ยทั้งนี้เขาก็บอกว่าเป็นเพราะว่าการเปิดแบรนด์ใหม่เนี่ยครับเพราะว่ามากูโร่เนี่ยมันเป็นของสดครับทำให้มันไม่ต้องสต็อกนานอ่ะมันสต็อกนานไม่ได้ทำให้วงจรเงินสดดีกว่านะครับผมคือติดลบนะครับแต่หลังจากเปิดแบรนด์ใหม่มาเนี่ย SSamthing Together กับ HITORI SHABU เนี่ยของเนี่ยมัน frozen ครับทำให้มันต้องมีของเข้าไปสต็อกทำให้วงจรเงินสดเนี่ยใช้เวลามากขึ้นนั่นเองนะครับจากส่วนนี้นะครับ ส่วนตัวของกำไรขั้นต้นก็อย่างที่บอกครับ 45% น่าพอใจอัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ 6.9% อันนี้ผมไป research เพิ่มเติมมาเปรียบเทียบมานะครับส่วน 6.9% เนี่ยอัตรากำไรสุทธิเนี่ยมันจะอยู่กลางๆระหว่างร้าน MK กับร้าน zen นะครับอยู่ในคือในระดับตรงกลางนะครับผมก็ถือว่ายังไม่ได้โดดเด่นอะไรมากครับแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างโอเคตามอุตสาหกรรมทั่วไปนะครับผมส่วนตัว ROE หรือว่าอัตราผลตอบแทนผู้ถือหุ้นเนี่ยล่าสุดอยู่ที่ 26% ก็ถือว่าสูงครับสังเกตว่ามันเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับจาก 5% เป็น 11% เป็น 26% ก็ถือว่ามีประสิทธิภาพดีขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคนะแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าต่อไปเนี่ยก็จะเป็นอัตราส่วนหนี้สินที่มีดอกเบี้ยปรากฏว่าไม่มีนะครับในปี66ไปว่าหนี้สินที่เขามีเนี่ยมันเป็นหนี้สินที่ไม่ต้องจ่ายดอกนั่นเองนะครับสรุปง่ายๆก็คือหุ้นตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีหนี้ที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยครับแปลว่า ทางด้านของงบการเงินเนี่ยก็ค่อนข้างปลอดภัยอยู่แล้วกันนะครับผม จากนั้นครับสุดท้ายนี้ช่วงท้ายก็มาดูวัตถุประสงค์การใช้เงินครับอย่างแรกครับเขาก็จะเอาเงินที่ได้จาก ipo เนี่ยไปทำการขยายสาขานะครับโดยปี 67 เนี่ยเขาตั้งใจจะขยายให้ได้ 11 สาขารวบรวมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็หลังจาก ipo เขาก็จะเปิดแบรนด์เพิ่มขึ้นมาอีกแบรนด์หนึ่งนะครับผมจากนั้นเนี่ยอย่างที่2เขาก็ใช้ในการปรับปรุงสาขาเดิมแล้วก็สร้างครัวกลางนะครับผมจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการติดตั้งปรับปรุงระบบเกี่ยวกับการปฏิบัติงานแล้วก็รวมถึงใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินงานด้วยนั่นเองนะครับสังเกตนะครับว่าจุดประสงค์ทั้งหมดที่เขาไปใช้เนี่ยไปใช้เพื่อการขยายบริษัทขยายร้านของตัวเองไม่ได้เอาไปใช้ในการจ่ายหนี้ถูกไหมครับเพราะว่าเงินทุกก้อนที่เขาได้มาจาก ipo เนี่ยจะทำให้บริษัทเนี่ยเติบโตแล้วก็เป็นผลกำไรกับผู้ถือหุ้นทุกคนนั่นเองนะครับคอนเซปต์ง่ายๆประมาณนี้นะครับ จากนั้นครับมาดูรวบรวมจุดเด่นจากการลงทุนครับอันนี้คือ FA เขาบอกนะนี่ผมไม่ได้สรุปเองนะเขาบอกว่าอันดับแรกเนี่ยคณะผู้บริหารและบุคลากรเนี่ยมีความเชี่ยวชาญครับจาก4คนผู้ก่อตั้งเนี่ยก็ศึกษามาอย่างดีแล้วก็พิสูจน์มาแล้วว่าแบรนด์ก็เติบโตได้ดีนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นครับ3ปีล่าสุดมีผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็ brand recognition แล้วก็ competitive positioning เนี่ยถือว่าอยู่ในแบรนด์ที่ดีซึ่งก็ต้องบอกว่าแบรนด์เขาค่อนข้างโอเคจริงๆครับเพราะค่อนข้างพรีเมียมแล้วก็เป็นที่รับรู้ในกลุ่มของผู้บริโภคในกลุ่มเป้าหมายของเขานะครับผมแล้วก็บริษัทไหนมีการพัฒนาแล้วก็ปรับตัวให้สอดคล้องไปกับความต้องการของผู้บริโภคครับสังเกตได้จากการเปิด2แบรนด์ใหม่ที่เพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองครับแล้วก็ศักยภาพในการเติบโตแล้วก็การขยายตัวสู่กลุ่มลูกค้าใหม่ๆนั่นเองครับก็เป็นจุดเด่นทั้งหมดของหุ้นตัวนี้นะครับผมจากนั้นครับมาดูสรุปข้อมูลการขาย ipo บ้างนะครับ ส่วนตัวของ ipo เนี่ยทั้งหมดเนี่ย จะมี 34.06 ล้านหุ้นนะครับแล้วก็มีผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยขายมาบางส่วนนะครับก็คือกลุ่มของบริษัทโฮลดิ้งนั่นเองนะครับแล้วก็การจ่ายปันผลเนี่ยจะไม่ต่ำกว่า40%จากทางนโยบายนะครับผมอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้จากทางของเว็บไซต์บริษัทได้เลยนะครับผมโอเคครับจากส่วนของสไลด์ present เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของ MAGURO ครับส่วนตรงนี้เนี่ยผมจะเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อเสียของหุ้นตัวนี้ที่เพื่อนๆควรระวังครับอันดับแรกเลยก็คือหุ้นตัวนี้เนี่ยอยู่ในอุตสาหกรรมอาหารนะครับต่อให้มันเป็นข้อดีที่ว่าเราสามารถไปชิมไปตรวจสอบบริษัทแล้วก็ไปดูพัฒนาการอะไรต่างๆได้โดยตรงเลยนะเพราะว่าเป็นธุรกิจ B2C ก็ต้องบอกก่อนว่าอุตสาหกรรมอาหารโดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยมีการแข่งขันที่สูงมากครับก็มันมีแบรนด์ใหม่เกิดขึ้นมาได้เรื่อยๆเนี่ยเอาง่ายๆนะร้านปิ้งย่างร้านอาหารญี่ปุ่นร้านชาบูเนี่ยใครๆเนี่ยเปิดอ่ะผมว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยนะครับใครๆก็ทำได้แล้วก็ ตัวแบรนด์ใหญ่เดิมที่มีอยู่ในตลาดเขาก็ยังทำการทำมาค้าขายอยู่นะครับทำให้การแข่งขันเนี่ยค่อนข้างสูงครับก็เป็นความเสี่ยงในด้านหนึ่งของบริษัทเนี่ยแล้วก็เรื่องอุตสาหกรรมอาหารนะต้นทุนนะแน่นอนครับต้นทุนวัตถุดิบครับเนื้อสัตว์อะไรต่างๆนานาเนี่ยก็มีความผันผวนไปตามฤดูกาลนะครับผมถูกไหมครับเรียกก็เป็นอีกข้อนึงที่ต้องควรระวังครับว่าผลกำไรของบริษัทเนี่ยก็จะมีความสอดคล้องเกี่ยวกับต้นทุนที่มันผันผวนอันนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่มากูโร่เนี่ยเป็นหุ้นในเมืองไทยครับอันนี้ผมไม่ได้บูลลี่นะแต่ต้องบอกตรงๆว่าเมืองไทยเนี่ยประชากรเนี่ยมันไม่ค่อยเติบโตแล้วครับมีเด็กเกิดขึ้นมาน้อยแสดงว่าการกินลูกค้าที่จะเข้ามากินเนี่ยก็ถือว่าอาจจะมี ข้อที่ต้องควรระวังหรือเปล่าว่ามันอาจจะไม่เติบโตอย่างที่เราคิดใช่ไหมครับแต่ว่าในส่วนของ MAGURO ที่เป็น premium mass เนี่ยไอเดียคอนเซปต์เนี่ยของลูกค้าที่จะมากินแบบ premium mass ได้ก็คือคนชั้นกลางที่มีรายได้เพิ่มขึ้นมีการเติบโตเพิ่มขึ้นแล้วก็ต้องการกินอาหารที่ดีขึ้นจากร้านแบบชั้นกลางทั่วไปก็ต้องอยากจะขยับไปกินในระดับ premium mass มากขึ้นอันเนี้ย ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของคอนเซปต์ในด้านการเติบโตของ MAGURO ครับแต่ทีนี้เราก็ต้องดูด้วยครับว่า MAGURO เนี่ยจะเปิดแบรนด์ใหม่ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคในยุคนี้ได้ต่อไปหรือเปล่าจากการแข่งขันที่รุนแรงขนาดนี้นะครับผมนะปัจจุบันก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่าร้านดังๆหลายร้านนะตอนนี้เนี่ยยอดขายนะมันไม่ได้เติบโตเลยนะครับก็ถูกแบรนด์ใหม่มาตีขึ้นเรื่อยๆซึ่ง MAGURO เนี่ยณตอนนี้นะครับณตอนนี้ MAGURO เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ไปตีเขาใช่ไหมครับผมแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆนึกย้อนไปนึกล่วงหน้าไปประมาณ 5-6 ปีต่อไปเนี่ยมันอาจจะมีแบรนด์อื่นที่มาตี MAGURO ด้วยก็เป็นไปได้ครับอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพอจะสรุปให้นะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรหรือว่ามีข้อคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเปิดกว้างทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมยินดีนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพอสมควรนะครับผมและพบกันใหม่กับรายการมีเป็นล้านเลยหรือพี่ Right Now ได้ใหม่นะครับสวัสดีครับผม